รวยแค่ไหนรู้ได้ถ้าส่องโซเชียลมีเดียแล้วเจอ Black Card บัตรเครดิต indicator ชี้ความร่ำรวยระดับซุปเปอร์ร่ำรวยค่ะ เพราะว่ามันจะบอกได้ทั้งมีรายได้เท่าไหร่ มีเงินในบัญชีขั้นต่ำเท่าไหร่ และใช้เงินปีละเท่าไหร่ค่ะ แล้วมีบัตรอะไรบ้างที่ชี้ว่าเจ้าของเป็นอภิสิทธิ์ชนคนระดับอภิมหาเศรษฐีบ้าง เริ่มกันที่บัตรของ Lisa BLACKPINK นะคะ ที่มีคนตาดีไปเจอในโซเชียลมีเดียค่ะ จนทำให้มีหลายคนเมาส์กันนะคะว่ามีศิลปินคนไหนที่มีสิทธิ์ถือบัตรใบนี้บ้าง เริ่มกันที่บัตร Hyundai Black Card ใครได้ถือตัวตึงของแท้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของบัตรจะต้องมีเงินในบัญชีอย่างน้อย 500 ล้านบาท และมียอดใช้จ่ายต่อปีไม่ต่ำกว่า 3.7 ล้านบาท บัตรใบนี้นะคะไม่จำกัดวงเงิน ศิลปิน K-POP ชื่อดังหลายคนก็ได้ถือนะคะ แต่จะมีแค่ระดับเลเวลซูเปอร์สตาร์เท่านั้นค่ะ ค่าย American Express Centurion Card ค่ะ บัตรใบนี้สุดยอดความ VIP ไม่เปิดเผยข้อมูลผู้ครอบครองนะคะ ไม่ระบุจำนวน ผู้ที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของก็จะต้องได้รับเชิญเท่านั้นค่ะ ไม่จำกัดวงเงิน ว่ากันว่าคนที่จะได้ถือบัตรใบนี้นะคะ จะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรอย่างน้อยปีละ 8 ล้านบาท และจะต้องมีรายได้อย่างน้อย 30 ล้านบาทค่ะ บัตรใบต่อมาของ JP Morgan Chase Reserve Card แน่นอนต้องได้รับเชิญเท่านั้นค่ะ และก็มีเงินลงทุนในธนาคารไม่ต่ำกว่า 330 ล้านบาท ใบนี้วงเงินจำกัด แต่มีบริการพิเศษนะคะ อย่างเช่น เรียกเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาใช้งานได้ค่ะ ปิดท้ายที่บัตร Dubai First Class Royal Mastercard ค่ะ ใบนี้คนทั่วไปไม่ต้องคิดครอบครองนะคะ เพราะว่ามีแค่ระดับราชวงศ์กับเจ้าของบ่อน้ำมันที่ตะวันออกกลางเท่านั้นที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ ตัวบัตรฝังเพชร เดินขอบด้วยทองคำไม่มีวงเงิน จะใช้ซื้ออะไรก็ได้ ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีค่าธรรมเนียม อยากได้สินค้าอะไรในโลก รูดเหมือนเสกได้หมดเลยค่ะ สนใจติดตามข่าวเกี่ยวกับ Modern Business นะคะ กับสายได้ที่ SPACEBAR ในทุกช่องทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ